ขำมาพี้ ขำ มาพี้ สบายดีท่านผู้ชม เอามาพี้โลดนะ มันชื่อขำแต่ชีวิตมันบ่ขำเลยพี่น้อง ชื่อขำแต่ว่าชีวิตไม่ขำเลยนะ เลี้ยงลูกคนเดียวสองคน พี้ เอามาจอดพี้ เอ้า คือจั่งว่ามึงสิย่างมา เอ้า รถพี่น้องมึงบ่ไอ้ขำ กูนึกว่ารถมึงเองนะ เอามาใกล้ๆแน่ พี้ มาจอดพี้
จะโคตรใหญ่ แล้วถ้าเองมันจันบ่ลง มันเพ มันบ่มีเงินเป
มานั่งพี้
สบายดีพี่น้อง
ไข่จากผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศโปรตุเกส เพิ่นฝากเงินมาซื้อให้ แผงละ 200 รอบหน้าซื้อแผงละ 300 นะพี่นะ เอา เมือให้ลูกกิน สองแผงไปให้ก่อนอันนั้นเด้ เป็นจั่งใด ฮอดไสแล้ว ยังอยู่ ยังอยู่บ่ ยังหลายอยู่
ต้มเทื่อละหกหน่วย
ต้มเทื่อละหกหน่วยบ่คำ เอ้า ก็มันบ่มีแนวกินเนาะพี่น้อง
มันก็มากินคู่คาบเลยอ้าย มันกินแต่แบบนั้นนะ
เออ เด็กน้อยมันกิน
บางครั้งมันซากับไข่
มันก็กินจั่งซั้นแหละเด็กน้อย เอา หัดแม่คำ
อันนี้นะมีอยู่วะ
หึ
อันนี้นะมีวะ
มีอยู่ เก็บโฮมไว้ แบบมึงมา มึงก็เอามาให้ ในสั่นเลย อีเอ๋ยมันหัดได้ไดวะ
เฮาหัดบ่เป็น สิบ่แตกบ่ รถกลางห้าง สิบ่พารถลง
ผู้ชายมึงถือนั่นไดวะ มึงขับรถมือเดียวได้อยู่
บ่ได้ เดี๋ยวมีกำลัง
กูสิเฮ็ดแนวใดวะ เอื้อยมามาดให้มันดู แล้วก็มาดเคิ่งกลางนี่โน
ซ่อนธงให้เฮา
บ่ ธงนะมันบ่เป็นหยังดอก มันได้อยู่ หากเคิ่งกลางนี่ต้องมัดให้มันแน่น
เชือกฟางเด้
เชือกฟางก็ โอ้ย ผู้ประกอบการก็ อันผู้ประกอบการก็ยังบ่ทันมีทุนไปซื้อเชือกฟาง เดี๋ยวนี้ก็ซื้อยาซื้อหยังอิหยังมาให้มัน วิตามงวิตามินโน่นนี่นั่นสารพัดโลด โอ้ เอื้อย ถ้วยใส่น้ำมันแนวใดบาดนี้ เฮายังบ่ทันเฮ็ดเลยบาดนี้ เดี๋ยวมื้อว่างพุ้นแหล้วจั่งสิเฮ็ด ถ้วยใส่น้ำมันก็ได้ เออ เอาได้ได้วะ <coughs> ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ
ขอบคุณคุณน้าหลายๆเด้อ
ที่เมตตาครอบครัวน้องคำเนาะ ขอบคุณเบิดทุกคนนั่นแหละ ที่สงสารมัน พี่น้องเอ้ย หนูต้องหาเชือกมามัดกลางๆ นี่ โอ้ยท่ามัดไข่
การนาง
ท่านั่งมัดไข่ โอ้ ผู้ค้ามึงไปนั่งอยู่ผู้ให้มันไปนั่งผู้ ไปฝั่งพู้น น้องคำ
คืองามกว่าเก่า
โอ้ยสัญญาณแต่ได้มากถ้าจะสังเกต
งามไปแล้ว ก็ตอนนั้นก็บ่งามปานใดเนาะตอนนี้ก็งามขึ้นกว่าเก่า
อ้าวมึงเจอกับอีคำบอกความจริง <laughs> มึงต้องรับนะคะ
ฉันก็งามแต่ได้มาก
ยังจะเสร็จกับมึงหันนะ
เสียเดียว
ทุกอย่างคือการลงทุนพี่น้องเอ้ยแบบ เมื่อวานเราก็สั่งอันของนำแม่น้องเทนน่ะมารีวิวอยู่ช่องสาวเอื้อยให้เดะ บ่จักวิตามินบ่จักยาไก่นี่ยาดีหวัดนี่ยาถ่ายพยาธิมันได้อึกกระทึกโอ้ย มันบ่ไข้แล้วเขาเจ้าแนะนำว่าให้กินยาถ่ายพยาธิว่ะก็เลยเอายาถ่ายมาให้มันกิน อย่าลืมนะคุณพี่ทุกคนอย่าลืม support ไข่นะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วใช่ไหมหนู
ก็ได้จะสามแผง
เหลือ10กว่า มื้ออื่นก็คือสิได้ มื้อนี้มึงเก็บไปหลายปานใดแล้ว
ไม่รวมไข่อะเบอร์20ก็79
ฮอดแล้วหั้นอยู่ในคอกนะที่มีอยู่ในเดี๋ยวนี้ ฮอด90แล้วพี่น้องฮอด3แผงแล้ว เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
โอ้ยหักเนี่ยคือจะตาย
บ่ต้องเอาเชือกอีเอื้อย
โอ้ยมีเงินไปซื้อเสื้อผ้า
เนาะ ว่าจั่งซื้อเสื้อฟางนะ ยังไม่พร้อม ครับ เขาให้ว่าเท่าไหร่เกี่ยวข้าวนะ
โอ้ ซอยเพิ่นบ่ได้เอา
ตอนแรกเขาจ้างเท่าไหร่ซะ
สั่งมาละแสน
วันละแสน ถ้าเขาให้ก็เอาโลดแหละอย่าไปปฏิเสธโหแคทผู้ได้ support มึงน่ะ
ซัพพอร์ตตัวเอง
กูก็รอมีผู้ใหญ่ใจดี support นมลูก
หาเสื้อกันอะไรเสื้อ ที่ใช้เสื้อ
เสือกก็เสือกในหัวอะไรนะเว้ย เสือกสีขาวอะไรนะในหัวนะแนมเห็นอยู่นะกูไปหอยไว้นะ เอามาแล้วก็มาตัด ก็ดีใจนำน้องคำเนาะที่ได้ไข่มาให้ลูกกินกับแม่ก็กินนำให้แหล้ว มึงเล่นเฟซได้เดี๋ยวนี้คำ มึงเล่นเฟซตัวใด
เดี๋ยวเพชรเขา โหมหน้าปกอันนี้ท่านจะเราออกเลย
จัก กูบ่เห็น
รูปหน้าปก ผู้ชายเสียดำๆหอ
ผู้บ่าวมึงบ่
คุยไปซื่อๆนะวุ้ย
คนคุยซื่อๆแค่คนคุย โอ้ยมึงคือมาเลิศแท้คำ
เขาโอนเงินมาให้ก็เอา
เขาโอนมาอยู่บ่
เขาทันได้โอนเดือน
อืม
โอนแต่เดือนหลัง
โอ้ก็ดีแล้วก็โอนมา ล่าสุดน้องคำมีคนโอนเงินให้ ล่าสุดนะ มีผู้ชายโอนเงินให้น้องคำมีนี่หนู แหน่มาเลย มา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 ให้มันเมื่อ
มันก็ลินเฟซตัวเฮาถักหาเจ้าหั้นแหล้ว
จักมึงทักมาหากูถูกเฟซ จะแม่นหลายเฟซเกินอีตาหนาวมึง ลองทักมาดูหา ยกโป้มาก็ได้
นี่
ในไซคำ
<laughs>
เบิ่งกูสิลองทักมึงหากู
โทรศัพท์เครื่องตัวนั้นมันตายเฮาก็เล่นเฟซเก่ามาโทรศัพท์เครื่องใหม่ เจ้า
อย่าบอกนะว่าบ่ได้ทักหากูตัวนี้เบิ่งกูสิเบิ่งก่อนเด้อ
มันบักเล็ก อันนั้นตายเลยครับ
ไฟดับนี่สัญญาณก็บ่ขึ้นเดี๋ยวนี้นะโหลดคลิปก็บ่ได้ ตาย กรรม มันบ่ขึ้นคำเอ้ย
ก็มีหุบเท่าอันนี้เขาส่งมาให้เจ้า กาเฟสตัวนั้นแหละเจ้าก็ลองทักไปดิ เห็นหรือเปล่า
เฟซกูนะเบิ่งก่อนเด้อ
สัตว์ไล่เฮาบ่ได้ทักนะ
อืม
โดนโดน เฟซไอ้ฟ้าเขายังบ่ได้ทัก เฟซไอ้กัน ได้แต่เฟซเจ้ากับเฟซโซ
น่าจะโอน ประมาณ1 กว่าบาท
เห็นหรือเปล่า
มันบ่ขึ้นนี่สัญญาณมันบ่ขึ้น
งานบ่ดี
อยู่แล้วบัดนี้ ใส่ถุง เอ้าคือเหลิงแท้หน้ามือ นี่ก็จะเป็น ของน้องคาม อุ๊ยอีแม่มาแล้วพู สัตว์จวดจ๊าดมาแล้ว เมื่อให้ลูกกิน
ของข้ามของไอเทน
อืม
ใส่ตัวหนอกไว้เอาจะออกมา
อืม อยู่เถียงพู้นแม่
ฮะ
อยู่เถียงพู้น
ได้ยังในกระตาเลย
ผักสองฝา ลองหิวมึงดูหนู
ไปพัก
เออบ่เป็นหยังดอก
ตัก
มึงลองเอาขึ้นมึงดูหาม
ว่าใส่ตะขาบแล้วว่ามันแตกตรงกลางมันบ่ได้เอาออกบ่ได้ดอก
บ่เป็นหยังดอกมึงก็จะขับไวเด้อรถน่ะเด้อ
ก็ไปพยานในที่ประชา
มึงสิย้านอิหยัง
เรื่อง
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่จากทางประเทศ
รถคงยันเนี่ย
โปรตุเกส
ไปเลย
เออ ค่อยไป
ใจเด้อ
เออ เออ
ใจเด้อสาวเอื้อย
เออ ไปไป มันก็น่าสงสารนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ บางครั้งบางทีก็บ่ถือสามันนั่นแหละ ก็เบิ่งสภาพการเป็นอยู่มัน เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เราก็สิไปส่งไข่ต่ออีกพี่น้องเอ้ย